สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดมาอัปเดตในส่วนตัวรถเข้าใหม่ วันนี้ใครอยากได้ Vios ส่วนลด 30,000 บาทต้องคลิปนี้เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าคันนี้เลยเป็นรถ TOYOTA VIOS 1.5e มาในรุ่นส่วนของตัวปี 2010 เป็นโฉมของตัว Gen 2 แล้วเรียบร้อย วันนี้อย่างที่เกดแจ้งเลยมีราคาส่วนลดโปรโมชั่นมาให้อยู่ที่ 30,000 บาท จากราคาหน้าป้ายค่ะพี่ๆขายอยู่ที่ 178,000 บาท คลิปวิดีโอนี้ลดเหลือแค่ 148,000 บาทเท่านั้น พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกดค่ะที่ 0635064777 นะคะ มาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับคันนี้เนี่ยจะได้เป็นตัวรถเข้าใหม่นะ ยังไม่มีการสปาการฟื้นฟูสภาพรถแต่อย่างใด แต่บอกเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยสดมากๆค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยเกดให้ดูทีมช่างของเรานะคะ มีการตรวจเช็คแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานอย่างแน่นอน พี่ๆท่านใดนะคะ อยู่แถวนี้นะ สามารถแวะเวียนมา test ได้ทดลองขับได้ค่ะ เครื่องยนต์ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซินนะคะล้วนๆเลย ไม่เคยติดตั้งแก๊สไม่เคยดมแก๊สมาก่อน แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าเดิมๆโรงงานค่ะ ฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงคันนี้ก็ไม่มีการไขนะพวกสติกเกอร์คำเตือนสติกเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงานค่ะ คันนี้ยังไม่มีการล้างใดๆคุณพี่ขาถ้าเกิดล้างมาขัดเคลือบสีมาหนูบอกเลยนะว่าคันนี้สวยมากๆเช่นเดียวกัน ในส่วนของตัวภายในนะคะพี่ๆขาภายในคันนี้จะคุมโทนเป็นตัวโทนสีดำร่องรอยการใช้งานน้อยเลยค่ะคุณพี่ขาภายในดำเบาะเดิมจากโรงงานกันแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวออปชันหรือฟังก์ชันนะบอกเลยว่าคันนี้จัดเต็ม และที่สำคัญคันนี้ได้ตัวโครงสร้างรถยนต์แท้เดิมจากโรงงานพวกสติกเกอร์หรือว่ารอยเม็ดอาร์คยางขอบประตูนะคะ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลย และได้เข้าประตูต่างๆคันนี้ก็ไม่มีการขายใดๆเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของตัวภายในนะคะพี่ๆขาคันนี้เนี่ยจะได้เป็นตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมจากโรงงาน สามารถเล่น AM FM MP3 ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์คันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้เบนซินล้วนนะคะ ในงบราคาประหยัดตัวนี้มีส่วนลดให้ถึง 30,000 บาท ลูกค้าใครอยากได้ Vios นะ ส่วนลด 30,000 บาทเอาคันนี้ไปได้เลย จากราคาหน้าป้าย 178,000 บาท คลิปนี้ลดเหลือแค่ 148,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตนะคะ ฟรีดาวน์ไปได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 183,000 กิโลเท่านั้นเอง เฉลี่ยต่อปีถือว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยมากๆค่ะพี่ๆขาป่ะเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้างดีกว่า ในส่วนของตัวด้านหลังของตัวรถนะคะ จะมีพื้นที่ประมาณนึงเลยนะคะสำหรับการเก็บใส่ของสัมภาระ ตรงนี้เก็บถอดยางอะไหล่ออกแล้วนะ เตรียมล้างเตรียมสปาแล้วนะคะพี่ๆขารับประกันเลยโครงสร้างรถยนต์แท้เดิมจากโรงงานทุกจุดกันจริงๆค่ะน็อตด้านท้ายฝาท้ายก็ไม่มีการไขใดๆนะคะ ฝาท้ายเป็นตัวฝาท้ายเดิมจากโรงงาน ในสองตัวด้านท้ายของตัวรถมีชุดแต่งมีมาให้นะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้เดิมๆจากโรงงาน 2 จุดกันแบบนี้ ไฟท้ายนะคะ ได้เป็นตัวโฉม minor change แล้วเรียบร้อยค่ะ ขออนุญาตให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของคนขับนะคะ พวกสติกเกอร์บอกลมยางหรือว่า รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานทุกจุดกันเลยจริงๆค่ะ รอยเม็ดอาร์คเดิมยางขอบประตูนะคะ ไม่มีอาการเสื่อมสภาพใดๆซีลซอกแห้งๆเดิมๆกันแบบนี้ และคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคัน กระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยค่ะ 4 บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบ central lock ให้ค่ะ กระจกมองข้างสามารถปรับมุมมองแบบไฟฟ้าได้นะและเป็นตัวพับเก็บแบบไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้นะคะ ลูกค้าขาใครอยากได้ Vios ส่วนลดเยอะๆ ต้องคันนี้เลยผ่อนเพียงแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นกรณีจัดไฟแนนซ์นะคะ ซื้อสดวันนี้ไม่บวก VAT เพิ่ม 7%สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ 0635064777 ทาง Line @Official นะคะ จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆขาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ